สวัสดีครับ กลับมาพบกับโจ Channel Toy Clip อีกครั้งนะครับผม วันนี้ผมก็มีตัว Iron Man Mark 4 นะครับผมในภาพยนตร์ Iron Man 2 นะครับผมมาให้ดูกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว งาน ZDtoys นะครับ แต่เป็นตัวที่มีไฟ LED นะครับ จะมีไฟ LED ที่ตาแล้วก็หน้าอกนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันนะครับ ว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม เปิดกล่องออกมาดูกันนะครับ ด้านในก็จะเป็นคล้ายๆกับงาน ZDtoys ทั่วไปเหมือนเดิมนะครับผมเปิดกล่องมาก็จะมีตัว wallpaper นะครับ ตัวหลักนะครับผมที่ให้มาเหมือนกับทุกครั้งนะครับของ ก็จะมีเป็นรูป Iron Man นะครับผมแล้วก็มี ด้านล่างก็จะเป็นเหมือนกับถอดเกราะให้ดูนะครับผม ด้านหลังนะครับไม่มีอะไรให้ดูเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับ ด้านในก็น่าจะเป็น2ถาดเหมือนเดิมนะครับผม มีถาดแรกก็จะเป็นของตัว Iron Man นะครับผม ตัว Iron Man ถาดที่2ก็คือพวกเอฟเฟกต์แล้วก็มือเปลี่ยนนะครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้มาด้วยนะครับผม มีสายนะครับ เหมือนกับชาร์จไฟนะครับ เพราะว่าเป็นตัวมีไฟ LED ที่ตาจะมีตัวชาร์จไฟมาให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราเอาตัวหุ่นออกมาให้ดูกันนะครับผม ตัวหุ่นนะครับก็แพ็คมาอย่างดีเหมือนเดิมนะครับผมของงาน ZDtoys นะครับผม เดี๋ยวเราแกะออกมาให้ดูกันนะครับ ก็จะมีพลาสติกกันข้างหน้าไว้ แล้วก็มีเหมือนกับถุงข้างในเพื่อรองไม่ให้ตัวIron Man มันเป็นรอยนะครับผม ออกมานะครับผมตัวหุ่นเดี๋ยวผมเอามาให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวผมขอตั้งโชว์ก่อนนะครับ นี่นะครับผมพอออกมาตั้งโชว์แล้วก็ถือว่าสีสวยสดใสงดงามนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเริ่มแรกมาดูที่สีกันเลยนะครับ เรามาดูที่สีนะครับ ตัวสีก็เป็นสีแดงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สีทองนะครับผมตัว Iron Man ตัวMark 4นะครับผม ก็ถือว่าสีก็สดใสงดงามเหมือนเดิมสำหรับงาน ZDtoys นะครับผมตัวหุ่นแล้วก็ detail ก็ถือว่า ทรงเนี่ยสวยมากเลยนะครับผมชอบหุ่นทรงแบบนี้มากเลยตัว Iron Man แต่ทรงแบบนี้จะมีอยู่ประมาณ2ตัวก็คือตัว Iron Man Mark 4 ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ Iron Man Mark 6นะครับ Mark 6 นี่เป็นตัวที่ผมชอบมากเลย แต่ตัวนี้ก็ คล้ายๆกันหมดเลย ต่างกันตรงที่ตรงนี้จะเป็นหน้าอกตรงนี้จะเป็นวงกลม แต่ตัว Mark 6 จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับผม ตัวสีนะครับ เรามาดูขยับตรงที่ ข้อต่อนะครับ ข้อต่อก็ยังแน่นเหมือนเดิมนะครับ โชคดีก็ได้ตัวที่ข้อต่อดี โชคไม่ดีก็หละหลวมกันไปนะครับผมตรงแขนนะครับก็ถือว่าโอเค แขนแน่นแน่นทุกจุดเลยครับตัวนี้ หน้าอกก็แน่น ไม่มีข้อเสียใดๆเลยนะครับผมหัวก็แน่นนะครับผมตัวหัวก็แน่นเหมือนกันนะครับผม นี่ครับผม ถือว่าโชคดีครับสำหรับตัวนี้แน่นทุกจุดเลย แล้วก็ดีไซน์ก็สวยด้วยนะครับผมตัว Iron Man Mark 4 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันมีตัว LED มันเป็นยังไงกัน เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันก่อนนะครับผม ด้านหลังก็ปีกยังเปิดได้เหมือนเดิมนะครับผม ปีกก็ยังเปิดได้เหมือนเดิม โชว์ได้เหมือนเดิมนะครับผม ก็จะมีตัว สวิตช์เปิดไฟนะครับผม สวิตช์เปิดไฟจะอยู่ตรงนี้นะครับ เล็กๆนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับเป็นตัวถอดออกมาเพื่อให้เรา ชาร์จแบตได้นะครับเนี่ยครับผม ขออนุญาตแกะนิดนึงนะมันแน่นเนี่ยครับผม ก็จะมีตัวชาร์จแบตนะครับผมเป็นตัว LED นะครับ มีสายชาร์จมาให้นะครับผม เวลาปิดแล้วก็ปิดอย่าให้หายนะครับ มันชิ้นเล็ก เดี๋ยวเรามาดูเปิดไฟดูว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับผม เวลาที่เปิดไฟ จะมีไฟที่ตา แล้วก็หน้าอกนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ถ้า ราคานะครับผม ถ้าเป็นตัวปกติที่ไม่มีไฟนะครับผมก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณ700หรือ800นะครับผม แต่ถ้าตัวมีไฟเขาก็จะอัพขึ้นมาประมาณ200หรือ300ประมาณนี้ครับ ไม่น่าจะเกินนี้นะครับผม นะครับผม ถือว่าโอเคมากเลยนะครับสำหรับงาน ZDtoys นะคะ ราคาหลักร้อยชิ้นงาน ดีมากเลยนะครับผมต้องบอกอย่างนี้เลยสำหรับใครที่ชอบสะสมนะครับผมแนะนำเป็นงาน ZDtoys ราคาถูกจับต้องได้กันทุกคนนะครับผมของผมก็เก็บสะสมมาหลายตัวแล้วนะครับ หลายมาร์กแล้วนะครับผมก็ขอให้ผลิตเรื่อยๆก็จะเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมผิดถูกประการใดผมก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีตัวใหม่เข้ามา ถ้าผมมีโอกาสผมก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม วันนี้ผมก็ขอบพระคุณครับ